ค่ะท่านผู้ฟังวันนี้ค่ะ แนวโน้มอากาศจากนี้ไปนะคะความแปรปรวนของสภาพอากาศบ้านเราน่าสนใจและน่าติดตามมากๆค่ะก็มีข่าวในเรื่องของ 14-17 นี้นะคะกุมภาพันธ์นี้นะคะมวลอากาศเย็นและลอกใหม่และลอกแรงด้วยนะคะซึ่งจะส่งผลกระทบกับอีสานก่อนเลยและจากนั้นนะคะก็จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกมาในภาคเหนือในช่วงวันที่ 16 นี้นะคะอากาศเป็นแบบนี้แล้วนะคะท่านผู้ฟังน่าสนใจมากๆค่ะมาติดตามกับผอ.สมควรต้นจานผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศค่ะท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะผอ.คะ
ครับสวัสดีครับดีเจมินแล้วก็ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมด้วยนะครับในช่วงเที่ยงครึ่งวันนี้
ค่ะสภาพ
น่าสนใจครับ
อากาศตอนนี้ที่ผอ.แจ้งมาเบื้องต้นนี้นะคะเราโปรยไปแล้วให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังได้รับทราบค่ะผอ.มวลอากาศเย็นและลอกใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย
ครับ ครับ
14-17 บอกว่าจะเป็นกำลังแรงด้วยใช่ไหมคะ
ก็ถ้าอยู่ในลักษณะของการมาในช่วงนี้ถ้าแม้กระทั่งมันเป็นกำลังปานกลางหรือค่อนข้างแรงนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะ
อืม
สืบเนื่องจากว่าช่วงนี้อุณหภูมิบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะร้อนขึ้นนะอุณหภูมิเฉลี่ยในขณะนี้ก็ 34 35 ในบางพื้นที่ก็
ค่ะ
36 37 เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีอากาศเย็นลงมานะครับอากาศเย็นกับอากาศร้อนมาเจอกันนี่แหละนี่โจทย์ใหญ่นะครับ
โอ้แรงปะทะเปรี้ยงปร้างเลยใช่ไหมผอ.
อันนี้ต้องมาดูว่าในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยนะครับเรื่องของอุณหภูมิเราจะขึ้นสูงขนาดไหน ก็เข้าใจว่าในขณะนี้ถ้าเป็นเรื่องของจากภาพที่เราแสดงเนี่ยนะครับจะเห็นว่า
ค่ะ
ในช่วงของวันที่14นะครับก็จะเริ่มแผ่ซึมลงมาปกคลุมจีนตอนใต้เวียดนามตอนบนแล้วก็บางส่วนเส้น16
ค่ะ
17นี่ก็แผ่ลงมาปกคลุมทางด้านอีสานได้นั่นหมายความว่าตั้งแต่คืนน่าจะเป็นเยอะช่วงเย็นวันที่14นะ
เย็นคืนวันที่ 14ภาคอีสาน
เย็น14 นะครับ เย็น14อีสานก่อน
เตรียมรับนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
นะเตรียมรับก่อน นะลักษณะฝนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยังเป็นห่วงเรื่องของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าด้วย
นะครับ ลมแรงขึ้นลมแรงนะครับแล้วก็ฟ้าคะนองนะครับอันนี้ก็
ค่ะ
ต้องติดตามนะครับในช่วงนั้นอากาศค่อนข้างจะถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะอากาศที่มีความแปรปรวนแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้มีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอมวลอากาศเย็นลงมาเต็มที่แล้ว15
ค่ะ
16 นะ15นี่น่าจะมาถึงกรุงเทพแล้วนะครับ
ค่ะ 15มาถึงกรุงเทพแล้ว
แต่ในทางซีกตะวันตกนะครับกลายมีลักษณะของคลื่นนะครับเป็นลักษณะของคลื่นกระแสลมตะวันตกที่เคลื่อนเข้ามานะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะลงมาลึกอยู่พอสมควร
ค่ะ ค่ะ
ก็จะสังเกตเห็นได้ตั้งแต่ในระดับที่เป็นตั้งแต่500 มิลลิบาร์นะครับถึง300 มิลลิบาร์นี่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับในช่วงที่จะลงมาก็คือประมาณวันที่16นะครับก็จะขยับผ่านเคลื่อนผ่าน
ค่ะ 16
ทางด้านภาคเหนือของบ้านเราเป็นภาคเหนือตอนบนนะครับภาคอีสานตอนบน
ค่ะ
นะครับในช่วง 16 ถึง 18
คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเนี่ยจะกระทบภาคเหนืออย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ครับ ถูกต้องครับน่าจะเป็นภาคเหนือน่าจะเน้นนิดหนึ่งในเรื่องของภาคเหนือ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มใน 16 นี้ก็จะตั้งแต่แม่ฮ่องสอนนะเชียงใหม่ลำพูนลำปาง
ค่ะ
เชียงรายแล้วก็พะเยา
เชียงราย ค่ะ
อาจจะบางส่วนอาจจะถึงน่านนะแต่อาจจะไม่น่านเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงกับรุนแรงนัก
คาดการณ์ไว้ก่อนอาจจะ
แต่ เราคาดการณ์ไว้ก่อนแต่ว่าพื้นที่ที่น่าเสี่ยงมากที่สุดก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะเชียงรายลำพูนในแนวพื้นที่ที่เป็นแนวหน้าด่าน
ค่ะ ค่ะ เป็นแนวหน้าด่านในเรื่องของการ
ครับ คลื่นกระแสลมตะวันตกเคลื่อนเข้ามา
คลื่น รับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก
ครับ
คือทุกปีผอ.
ครับ
จะเห็นข่าวว่ามี
คลื่นกระแสลมมา
ในเรื่องของไอ้นี้ด้วย
ครับ
พายุฝนฟ้าคะนองแล้วลูกเห็บตกครั้งนี้จะมีหรือไม่คะ
นี่สำคัญ ก็คิดว่านะครับถ้าดูจากการคาดการณ์ดูปัจจัยตัวแปรต่างๆเนี่ย มีโอกาส นะครับมีโอกาสตรงคราวที่ก่อนเนี่ยโน้นนะ
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าแถวเชียงรายแม่ฮ่องสอนเนี่ยเจอลักษณะอากาศแบบเดียวกันนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกเห็บตกขาวโพลนทีเดียว
ค่ะ อืม
ในหลายพื้นที่อย่างเช่นที่ฝางนะครับเกิดความเสียหายในเรื่องของพืชผลโดยเฉพาะสตรอเบอรี่เนาะสตรอเบอรี่ในช่วงเดือนกุมภาปกติเขาจะมามกรา
ค่ะ ผลผลิต ค่ะ
จริงๆเขาจะเริ่มปลายมกราเนี่ยน่าจะเริ่มมีคลื่นกระแสลมตะวันตกแต่ปีนี้อาจจะเลทมานิดนึง
ค่ะ อันนี้เริ่มมาครั้งที่ 2ครั้งที่ 3 แล้วเนาะแต่ว่าระลอกนี้จะแรงใช่ไหมคะ
เริ่มมาประมาณสักครับครั้งที่ 3จะลึกกว่านะ
จะแรงใช่ไหมคะผอ.
จะมาลึกกว่า จะมาลึกกว่าแล้วก็จะทำให้ขอบของด้านที่ได้รับ
ค่ะ
ด้านหน้านะครับโดยเฉพาะในแถวจังหวัดที่ได้เรียนเมื่อกี้ก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่
ค่ะ
ลำพูนลำปางนะครับแล้วก็เชียงรายเนี่ยจะเป็นด้านที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่ 16-17 นี้ภาคเหนือพี่น้องภาคเหนือต้องระมัดระวังนะครับเป็นห่วงก็คือเรื่องของ
ค่ะ ค่ะอย่างนั้น
ผลผลิตเนาะในเรื่องของผลผลิตที่ตากไว้นะครับ
ผลผลิตที่ตากไว้นะคะหรือที่ปลูกไว้อยู่นะคะที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะคะ
ครับแล้วก็เรื่องของลมแรงนี่ก็จะอาจเกิดลมกระโชกแรงในหลายๆพื้นที่เนี่ยซึ่ง
ค่ะ
สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของการหักโค่นของต้นไม้ขนาดใหญ่สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง
ค่ะ
นะครับอันนี้ต้องเตรียมมือแล้วนะครับรับมือ
ทั้งต้นไม้ด้วยนะคะที่ผ่านมาลักษณะของการเกิดลักษณะของคลื่นกระแสลมไฟตะวันตกรวมไปถึงเห็นเสาไฟด้วย
นะครับ นะ ครับ ก็ส่วนหนึ่งก็จะมีลักษณะของฟืนไฟนะครับโดยเฉพาะเสาไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ เสาไฟฟ้า
ถ้าเกิดลมแรงๆนี่ก็
ค่ะ โค่น
เรียกว่าโค่นไปกันเป็นแนวเลยนะ
ระนาวเลยนะคะท่านผู้ฟัง
แต่อีกอันหนึ่งนะคุณพิมพินก่อนหน้านั้นก็คือวันที่
ค่ะ
14-15 เนี่ยเมื่อมวลอากาศเย็นที่ลงมาก็คงจะลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นเนี่ยจะคล้ายๆกันเพราะเนื่องจากว่าอุณหภูมิบ้านเราเนี่ยอากาศมันร้อนขึ้นละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในช่วงแรกที่มาเนี่ยก็คือเริ่มอีสานเนาะหลังจากนั้นก็เป็นภาคตะวันออกภาคตะวันออกนี่อยากจะเน้นย้ำเรื่องของผลไม้แล้วตอนนี้กำลังจะเริ่มจะให้ผลผลิตแล้วพี่น้องเกษตรกรอย่างเช่นสวนทุเรียนนะสวนมังคุด
ค่ะ อื ม ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็น่าจะ ต้องเตรียมนะต้องเตรียมนิดนึงนะครับในเรื่องของค้ำยันกิ่งให้แข็งแรงนะครับเตรียมรับลมแรง
ค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีแนวกันลมด้วยหรือเปล่านะคะปลูก
นะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาถ้ามันมาแรงจริงก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็นี่ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งแต่ว่าถ้าเราเตรียมกันไว้ก่อนในช่วงวันที่
เนาะ เอาไม่อยู่เนาะ ค่ะ
น่าจะมาถึงภาคตะวันออกก็น่าจะเป็นเช้าของวันที่15นะครับ
เช้า 15ใช่ไหมคะภาคตะวันออก
15 กรุงเทพด้วยนะครับกรุงเทพก็จะเป็น15 น่าจะเป็นช่วงเช้าตรู่อะไรราวๆนี้นะครับ
กรุงเท พ
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านะครับโดยเฉพาะเรื่องของปรากฏการณ์ฝนฟ้าคะนอง
ค่ะ ค่ะในเรื่อง ค่ะมวลอากาศเย็นจะเข้าอีสานก่อนนะคะท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่นะคะในขณะนี้ฝากกดแชร์ไปให้พี่น้องท่านได้เตรียมการด้วยนะคะ
นะ ครับ ครับ ครับ
รู้สึกว่าอากาศนี้จะมีความรุนแรงเหลือเกิน
ก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูนะครับแล้วเขาก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเอาเตือนในแนวโน้มที่ว่าเป็นอันนั้นไปก่อนเนาะยังไงก็คือถ้าเกิดว่าไม่เกิดก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยๆก็คือเราได้เตรียมการป้องกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นอากาศที่มีความแปรปรวนมากนะครับในเรื่องของ
คือปัจ ค่ะ คือปัจจัยที่ผอ.บอกว่ามันจะมีความรุนแรงเพราะว่าอากาศมันแตกต่าง
ครับ ถูกต้องครับเรื่องของความร้อนซึ่งถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยอุณหภูมิเขาไม่ขยับสูงขึ้นอย่างคราวที่แล้วเนี่ยมวลอากาศเย็นลงมาจริงแต่ว่าอุณหภูมิแม็กซิมัมไม่สูงมากนักอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
32 33นี่ก็เลยทำให้เรื่องของฝนฟ้าที่เกิดขึ้นก็เป็นลักษณะฝนเล็กน้อยเนาะแต่คราวนี้เนี่ยก็คืออุณหภูมิขยับมาแล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่ 6ที่7ที่8นะที่ถึงวันที่9เนี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยของทั้งประเทศนี่จะอยู่ประมาณสัก35องศา
ฝนเล็กน้อย ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอุณหภูมิระดับนี้ก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองได้ดีทีเดียวเพราะว่าช่วงกลางวันนี่ที่ร้อนเวลาเจออากาศเย็นๆเข้าไปนี่ก็จะมีการเขาเรียกว่ายกตัวอย่างรุนแรง
ค่ะ อื
นะครับเกิดเมฆฝนฟ้าคะนองขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับ
ม ค่ะ
อันนี้พี่น้องทางด้าน อีสานนี่ก็จะรับก่อน
รับก่อนผอ.คะ
นะครับ น่าจะเป็นช่วงเย็นวันที่ 14
ถ้าเกิดว่าเย็น14เนี่ยรับก่อนแล้ว
ครับ ครับ
แล้วจากนั้นภาคอีสานยังจะมีอยู่ไหมพายุ
ยังมีอยู่ครับก็คือไล่มาเป็น step ละ
ค่ะ
นะครับไล่มาตั้งแต่เย็น
พื้นที่ที่กระทบแล้วโดนแล้วจะไม่โดนซ้ำใช่ไหมคะ
ก็คงจะเบาลงไปนะครับ
ค่ะ
หน้าแรกวันช่วงวันที่14เนี่ยจะเป็นอีสานเนาะการน่าจะทั้งภาคละ
อีสานด้านไหนคะผอ.คะ
เน้นทางซีกตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานตอนล่าง
อีสานตอนล่างอีสานทางด้านตะวันออกอีสานบนเหรอคะ
นะครับ อีสานบนก็อาจจะไม่กระทบมากนักนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูตัวปัจจัยอีกอันหนึ่งก็คือลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งยังพัดอยู่นะครับณขณะนี้ยังพัดอยู่แต่กำลังอาจจะไม่แรง
ค่ะ
แต่ว่าเวลาลมหนาวมานี่ก็อาจจะเจอก็คือขอบทางด้านอีสานล่างด้านตะวันออก
อีสานล่างก่อนนะคะ
นะครับ ด้านตะวันออกก่อน
ตะวันออกก่อนแล้วค่อยมาล่างใช่ไหมคะ
นครพนม สกลนคร มุกดาหารอุบล
อ๋อ
อำนาจเจริญทางด้านนี้ครับก่อน
นครพนมตะวันออกใช่ไหมคะ
น่าจะเข้ามาแนวนี้ครับ
ค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมน่าห่วงใยมากๆนะคะเพราะว่าสภาพอากาศบ้านเราตอนนี้ขยับขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้นมากเลย
ครับ
พอมวลอากาศเย็นมาปะทะนี้แรงปะทะอากาศนี่แบบ
ก็เหมือนเราเทน้ำมันใส่กระทะที่ร้อนๆนั่นแหละ
อ๋อนะคะดังแบบ
นะ ซ่าทีเดียว
ซ่าแล้วก็แบบยกตัวขึ้นเป็นแบบ
อันนี้ก็
ไม่อยากจะพูดนะคะ
ครับก็นี่คือเป็นปรากฏการณ์ก็เรียกว่าเป็นตามฤดูกาลเขาอะครับเพราะว่าช่วงที่เปลี่ยนถ่ายฤดูกาลเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของอากาศก็มักจะเกิดขึ้น
ค่ะ
แบบนี้เป็นประจำนะครับแล้วก็ในช่วงบางช่วงนี่ก็มีความรุนแรง
ค่ะ
นะครับมันเป็นคือเขาอาจจะกินพื้นที่ไม่เป็นบริเวณกว้างอะนะเพียงแต่ว่าเกิดเป็นจุดๆนี่ก็อันตราย
ค่ะ ค่ะผอ.
นะครับครับ
ก็อันตรายมากๆฝากทุกท่านที่ฟังอยู่นะคะฝากบอกต่อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ 14 15
14 เป็นต้นไปนะคะทางมวลอากาศเย็นก็เข้ามาแล้วนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็เตรียมรับมือแต่มาครั้งนี้ผอ.บอกว่ามีของแถมมาด้วยนะคะเป็นฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง
ครับ อืมครับ จริงๆเรื่องของฝนฟ้าคะนองนี้
ค่ะ
ในช่วงฤดูร้อนอย่างเงี้ยยังไม่เข้าสู่ฤดูร้อนอะเนาะอย่างช่วงปลอยต่ออย่างเงี้ยนะครับเป็นช่วงที่ฟ้าแรง
ค่ะ ฟ้าแรง
ฟ้าจะแรงแล้วก็มีการมีฟ้าผ่าเนี่ยอันตรายทุกปีก็จะมีผู้เสียชีวิตนะครับก็เราก็อยากจะให้เกิด
อืม ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์ซ้ำๆแบบนั้นอีกนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเรามีการแจ้งเตือนยังไงก็ให้ระมัดระวังนะเห็นเมฆสังเกตจากเมฆที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ฟังที่รับฟังเราอยู่ถ้าเกิดเรามีการก่อตัวของเมฆในทางตั้งที่ยกตัวสูงๆก็ให้อยู่ห่างๆไว้นะครับอย่าเข้าไปใกล้
ค่ะ อ๋อเป็นเมฆฝนฟ้าคะนอง
นะครับถ้าหลีกเลี่ยงได้นะครับอันนี้ก็คือ
เสี่ยงต่อฟ้าผ่า
เสี่ยงต่อฟ้าผ่าโดยเฉพาะช่วงอากาศที่มีอุณหภูมิสูงขยับสูงขึ้นแบบนี้นะครับเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องเฝ้าระวังนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะตั้งแต่14ไปยาวๆเลยถึง18นะคะเป็น2 เหตุการณ์2 ตัวแปร
ครับ 18 นะครับ อาจจะ อาจจะคนละตัวแปรกันแต่เพียงว่าความแปรปรวนจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยตอนบน
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าประชาชน
ส่วนพี่น้องภาคใต้ก็โอเคอยู่นะก็คือสามารถ ยังไม่กระถึงขั้นรุนแรงแต่อาจจะมีฝนมาบ้างนะครับคลื่นลมก็ขณะนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์คลื่นลมมีความสูงประมาณ1เมตรถึง2เมตรนะครับถ้าเกิดบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
ค่ะ ภาคใต้นี่จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันไหนคะ
คือภาคใต้เนี่ยเขาจะมีมาเรื่อยๆนะครับโดยการเพิ่มขึ้นก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนนักนะครับในบางวันอาจจะมีฝนบางแห่งบางวันอาจจะมีฝนเป็นส่วนมากเป็นส่วนใหญ่อะไรก็ได้นะครับเกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ทีนี้ปริมาณเนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่มากนักเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับฝนหนักนี่
ค่ะ
ก็จะมีเฉพาะในจุดที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงของอากาศที่รุนแรงเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะค่ะผอ.นะคะ
ครับ
วันนี้นะคะเรามาแจ้งประชาชนใน2เหตุการณ์นะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะในเรื่องของมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่จะส่งผลกระทบกับบ้านเรากับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเป็น2เหตุการณ์หลักๆใหญ่ๆนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ต่อจากนี้ไป
ครับ ครับยังไงก็ใช้ข้อมูลเป็นแนวทางเนาะในการติดตามเพราะว่าข้อมูลนี้ก็ยังคงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ได้นะครับตามข้อมูลที่เรานำเข้ามา
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ในการจำลองนะครับแต่ทีนี้ว่า
ค่ะ
เป็นแนวทางที่ดีนะครับเพื่อเราจะได้มีเวลาในการเตรียมตัวรับมือนะครับถ้าเกิดขึ้นในช่วงนั้นเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
ไม่ทันอย่างเช่นบางคนอาจจะเรื่องของสิ่งปลูกสร้างนี่เป็นห่วงมากนะครับเรื่องของ
ค่ะ
ผลไม้หรือผลผลิตที่กำลังจะออกดอกนี่นะ <laughs> ออกผลผลิตที่ให้ผล
ใช
กำลังจะขายได้ทีเดียว
ใช่ค่ะ
บางปีเนี่ยเจอทุเรียนเข้าไปเนี่ยนะครับกำลังจะเนี่ยพฤษภาเมษาพฤษภา
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าทุเรียนกำลังออกดอกอยู่
กำลังจะออกแล้วกำลังออกลูกกำลังจะให้ผลผลิตแล้วครับตอนนี้นะ
เนาะ กำลังออกดอกออกลูกเล็กๆแล้วนะคะที่เห็นนะคะก็ถ้าลมแรงๆมาแบบนี้ก็จะส่งผลกระทบเลย
ครับ แต่คาด ก็ นั่น นะครับก็คือ เป็นอันหนึ่งที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับแต่ถ้ามีการค้ำยันกิ่งนะเตรียมการรับมือเต็มที่ก็อาจจะลดความสูญเสียลงไปได้บ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้ว่าถ้ามาแล้วก็คืออาจจะน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะก็คือพยายามลดความสูญเสียลงไป
ค่ะ ค่ะห่วงใยมากๆนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมยังไงก็ต้องบอกต่อกันนะคะในเรื่องของสภาพอากาศที่กำลังจะมาถึงในขณะนี้ค่ะ
ครับ ครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน